สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องไปทริปกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทค่ะอะทีไทม์รีสอร์ทนะคะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ซึ่ง ที่ราชบุรีเนี่ยก็ไม่ได้ห่างจากตัวกรุงเทพนะคะ มากมายนักนะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้ารถติดก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าวันที่เราเดินทางมาเนี่ยค่อนข้างที่จะรถติด เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งก็มาถึงรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของการ ไปแคมปิ้งของเรานะคะ ก็ วันแรกเนี่ย
เออ
อากาศค่อนข้าง
อากาศปิด
ฟ้าปิดฝนตกค่อนข้างหนักเลยทำให้การถ่ายคลิปของเราก็ลำบากกางเต็นท์ก็
จำกัดอยู่ในพื้นที่
ค่อนข้าง กางเต็นท์ก็ค่อนข้างแบบเดี๋ยว flysheet ล้มเดี๋ยวอะไรล้มนะคะเพราะว่าฝนตกแล้วก็
เออ
ลมแรงพอสมควรเลยสำหรับ
เมื่อคืนก็ฝนทั้งคืน
ใช่เมื่อคืนก็ฝนตลอด
ก็เพิ่งจะมาเปิดคลิปกันวันนี้ บรรยากาศแถวนี้คล้ายๆกับโคราชแถววังน้ำเขียว
ใช่ที่นี่คล้ายๆกับโคราชเลยคล้ายๆกับวังน้ำเขียว
มันจะเป็น ถนนทางเข้ามาอำเภอสวนผึ้งคล้ายๆกันมันเป็นถนนแคบๆนะเลนสวนอ่ะ
บรรยากาศสองข้างค่อนข้างแบบเหมือนป่าๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็สวยๆหน่อยนะคะแล้วก็ติดภูเขา มอง
จุดเด่นสวนผึ้งน่าจะเป็นเรื่องบรรยากาศทิวเขาแนวเขาที่มันสลับ วันที่มานะแล้วก็มันจะมีเมฆหมอก ไหลๆผ่านตัวภูเขาอะนะ
สวยบรรยากาศดี
บรรยากาศ ช่วงนี้นะช่วงเดือนตุลาเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวใครที่กำลังหากิจกรรม กางเต็นท์กาง เต็นท์กางแคมป์กันเนี่ย ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่มันใกล้กรุงเทพใช้เวลาเดินทางไม่นาน
ใกล้กรุงเทพ
ก็สำหรับวันที่2ของการแคมปิ้งเรานี่เลย เหลืออยู่ หลังเดียว เพราะเต็นท์อื่นกลับหมดแล้ว
เต็นท์ที่เขากางอยู่อะค่ะก็คือเต็นท์ของรีสอร์ท
อันนี้เต็นท์ของรีสอร์ท
ใช่เลย
ลานข้างล่างนี้คือเป็นที่กางเต็นท์ข้างล่างแต่ช่วงเนี้ย
ใช่
พี่เขายังไม่อยากให้ลงไปข้างล่างกลัวน้ำมันไหล น้ำค่อนข้างที่จะเริ่มไหลแรงนะ จากปกติ ลงเล่นน้ำไม่ได้นะครับ น้ำมันเชี่ยว
ลงเล่นไม่ได้น้ำแรงมาก
เมื่อกี้กิจกรรมเมื่อกลางวันเราไปที่
เซนารี่
เซเนรี่
อ่า
เป็นฟาร์มแกะแล้วก็มีแสดงหมา
ค่าเข้าเด็กถ้าสูงไม่ถึง120ประมาณ60บาท
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่คนละ100แต่ว่าไอ้100ของเขาเนี่ยที่เราจ่ายไปอ่ะมันก็จะมีให้เราไปแลกไอติมฟรี
อือฮึ
แลก หญ้าให้แกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็ดีค่ะก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไอติมฟรีไอติมก็45บาทแล้วไงก็เหลือแค่ค่าจ่ายอะไรเข้าอีกกลางวันก็เราก็แวะไปกิน อาหารซึ่งรสชาติดีมากเลย
อร่อยอ่ะ
เราสั่งมาแบบ เราสั่งมาเยอะมากด้วย <laughs> เราสั่งทั้งพิซซ่าทั้งสเต็กพิซซ่าสเต็ก
เออ สเต็ก สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ไส้กรอก
ไส้กรอก
น้ำผลไม้ปั่น2อย่างแล้วก็น้ำเปล่า
อร่อยอร่อย
เช็คบิลมาประมาณสิริรวมประมาณ1,500
พัน
1,500
ราคาก็ประมาณเนี้ยเนาะ
ไม่แพงนะถือว่าไม่แพงนะอาหารแล้วก็เขาไม่ได้มาแบบจานนิดเดียวอะคือเขามาจานเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลยอะ
จานใหญ่ ใช่กินอิ่มอร่อย
อาหารดีบรรยากาศดี ก็ถ้าที่ฟาร์มที่เราไปมาค่ะมันก็จะเหมาะกับเด็กๆพาครอบครัวพาเด็กๆไปเที่ยวไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเนี้ยเนอะถ้าเราไม่อยากแบบ
อืม
ไปเข้าพักที่รีสอร์ทหรืออะไรที่มันแบบต้องใช้ ต้องแบบสร้างความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเดินเล่นๆแป๊บๆ
อือฮึ ใครที่อยากเที่ยวแนวธรรมชาตินะก็กิจกรรมกางเต็นท์แคมปิ้งเนี่ยเริ่มคิดว่าน่าจะเริ่มเป็น กิจกรรมที่ คนเขาเริ่มสนใจกัน มากขึ้นนะเนาะสังเกตดูว่า จะมีมอไซค์ มีรถแคมปิ้งที่เป็นตัวเต็นท์หลังคาอย่างเงี้ย
อืม
เยอะแยะขึ้นในท้องถนนเวลาวันหยุดนะ แล้วก็คนออกมาทำกิจกรรมอย่างเงี้ยกันเยอะใครที่ชื่นชอบแนวธรรมชาตินะ ลองหาโอกาสสักทริปหนึ่งสักครั้งหนึ่งดูมาใช้ชีวิตแบบ อยู่ป่าอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ย มาสัมผัสธรรมชาติดูว่า ความสวยงามของธรรมชาติอะ
มันเป็นยังไงคะ
ก็ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำ
มีห้องน้ำค่ะทั้งหมด3ห้องแล้วก็ดีมากๆอย่างหนึ่งคือข้างในห้องน้ำอะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่น
มีน้ำอุ่น <laughs> ซึ่งมันดีมากมันตอบโจทย์มาก
แล้วก็ บริเวณจุดการลานกางเต็นท์ก็จะมีปลั๊กไฟนะมีปลั๊กสนามให้ แล้วก็เราก็หาปลั๊กมาพ่วงเอา
อืม
อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ได้ก็จะเป็นพัดลมนะที่จะให้ใช้
ใช่ค่ะ
พวกกระทะอะไร
กระทะไฟฟ้าหม้อ กาต้มน้ำร้อนหม้อหุงข้าวก็จะไม่อนุญาตให้ใช้นะคะเพราะว่า
จะไม่ได้ มันจะมีอยู่ในเงื่อนไขของการใช้อยู่นะลองเข้าไปอ่านดูนะฮะ
ถูก ปกติ
บรรยากาศที่นี่ดีนะ
แคมป์
มันจะเป็นต้นก้ามปูสูงๆ แล้วก็เป็นลานกลาง เต็นท์อยู่ หน้า ริม
ริมน้ำ
น้ำ
ลำธารเนี่ยเรียกว่าแม่น้ำเรียกลำธาร
ริมลำธาร เสียงกลางคืนก็จะได้ยินเสียงแค่น้ำไหลตลอดเวลาสร้างบรรยากาศการนอนไปอีกทีหนึ่ง
อื
โอเคสำหรับคืนนี้คืนที่2ไม่รู้ว่า
จะเจอฝนไหม
แต่ก็คงคิดว่าไม่นะเพราะฟ้าน่าจะเริ่มเปิดแล้ว
คิดว่าไม่ละ
ดูจากพยากรณ์อากาศ
แดดมาละ ตรงนู้นสวยมาก
โอเคฝากกดติดตาม
กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งติ๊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 งให้กับช่องไปทริปกันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ
ให้ดู นี่เมนูอะไรครับ
หมูกระทะ
เมนูหมูกระทะ
ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบ กระทะแบบสเต็กหน่อย
อือฮึ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้สเต็กที่มัน หั่นเต๋า อันนี้ค่ะย่างแล้วก็กินกัน
เมื่อวานก็หมูกระทะเหมือนกัน
ใช่แต่เมื่อวานเป็นแบบหมูชิ้น แบบหมูชิ้นหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
หมักมาเอง
วันนี้ก็จะเป็นเนื้อ
รูปใส่กระแส
ก็ตายอยู่ในนี้
หา รู้ปะ
กินค่ะ
ดูฮู สำหรับคืนที่2นะคะก็ เจอฝนลินนิดหน่อยลิน
ตอนนี้กำลังหัวค่ำนะประมาณ2
เบาๆตอนนี้ก็
ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้ว
3 ทุ่มแล้วตอนนี้
ฝนโปรยปลายลงมาเช่นเดิม
โปรย แต่ว่าเป็นแบบฝน เบาๆไม่ได้แบบหนักอะไรก็เดินเดินข้างนอกแบบไม่กางร่มก็ได้
อือฮึ อ่าฮะ
แต่ก็เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยแล้วก็กางไฟช่องไฟชี้ปิดอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเผื่อว่ามันหนักกลางคืนจะได้ไม่ต้องตื่นมา
ใช่
นะคะสำหรับวันที่2ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับกรุงเทพกันเรียบร้อยแล้ว เหนื่อยเก็บเต็นท์อีกหนึ่งรอบ ดูมีคนสบายใจอยู่หนึ่งคน
รีวิวเล็กน้อยที่นอน เป็นที่นอนเป่าลมนะ อันเล็กก็เหมือนกันอันเล็กก็จะเป็นแบบเดียว นี่ ให้ตัวเล็กมันนอน
ใช่ อันนี้ซื้อมาที่ Decathlon 800 เป็นแบบ
คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ผ้าหนา
ใช้ได้อยู่พร้อมกับอันนี้ ที่สูบ แต่ว่าเป็นที่สูบแบบเหยียบ
อ่าฮะ
แบบเหยียบเอา อันนี้เท่าไหร่นะ250
250
250ก็ 1,000 กว่าบาทปะ ใช่ไหม2 อัน
1,050 บาท
1,000กับอีก50 บาทเอง คุ้มนะคะ ใช้ได้นานด้วยแล้วก็ที่นอนมันนอนได้2คน
อือฮึ
รับน้ำหนักได้100เกือบ200 โลมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ
โอเค
เยี่ยมค่ะ
เช้าวันที่2ของการแคมปิ้งครับแต่วันนี้เราจะ เริ่มเก็บอุปกรณ์ ต่างๆครับกลับขึ้นรถแล้วก็ มุ่งหน้าครับกลับเข้าจังหวัดกรุงเทพนะครับ เมนูเมื่อเช้ามีอะไรบ้าง
เมนูเมื่อเช้าเป็นก๋วยจั๊บญวน แล้วก็กาแฟกับ โอวัลติน คนละถ้วย
อือฮึ มีแวะไหนไหมนะเนี่ย
เดี๋ยวขากลับจะแวะบ้านหอมเทียน
มีอะไร
มีเทียน จะไปซื้อเทียน
เทียนหอมนะ
เทียนหอม
โอเค
เทียนหอมไว้ในห้องน้ำหอมๆจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเดินดูเล่นๆแป๊บหนึ่งค่อยกลับ
อือฮึ
ที่เดียว แล้วกลับเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพค่ะ